สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่มีดวงดาวหลายดวงได้ทำการโคจรยกย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะซึ่งในเดือนมกราคมนี้ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายสองครั้งด้วยกันครั้งแรกคือยกย้ายในช่วงต้นเดือนและครั้งที่สองจะทำการโคจรยกย้ายในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะชาวลัคนาราศีตุลต้องพึงระมัดระวังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อาวุโสมากกว่าคุณคนที่มีอายุมากกว่าคุณคำว่าอาวุโสเนี่ยไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมีอายุมากกว่านะอายุการทำงานเขามากกว่าคุณอันนี้ก็ถือว่ามีความเป็นอาวุโสมากกว่าเช่นกันต้องระมัดระวังกลุ่มคนเหล่านี้อาจจะมาจู้จี้จุกจิกกับคุณมาก้าวก่ายกับคุณหรือคุณไปทะเลาะกับเขาคุณมีกรณีอะไรบางอย่างกับเขาหรือพูดจาแล้วมันไม่ลงรอยกันความคิดเห็นขัดแย้งกันกับเขาแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะชาวลัคนาราศีตุลจะต้องมีสติมีความรอบคอบให้มากในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะชาวตุลหลายๆคนจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจุกจิกมากมันจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ว่ามันจะจ่ายจุกจิกทยอยจ่ายนะคะเดี๋ยวก็จ่ายไปกับการเดินทางเดี๋ยวก็จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพเดี๋ยวก็จ่ายไปกับการกินการอยู่การใช้การซ่อมแซมตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่ๆเข้ามาในบ้านรวมไปถึงกิเลสความอยากได้อยากมีต่างๆมันก็ปะปนเข้ามา รวมๆแล้วค่าใช้จ่ายในเดือนมกราคมนี้ของชาวลัคนาราศีตุลนั้นก็ถือว่ามากเช่นเดียวกัน และชาวตุลมีข่าวดีก็คือคุณจะมีรายรับเพียงพอกับรายจ่าย ชาวลัคนาราศีตุลจะมีการวางแผนการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณจะโตขึ้นมีเหตุมีผลมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้หลายๆคนมีเป้าหมายทางการเงินนะคะ ชาวตุลนะมีเป้าหมายในเรื่องของการเก็บเงิน มีเป้าหมายในเรื่องของการหมดหนี้หมดสิน มีเป้าหมายในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถต่างๆนานา คือเป้าหมายของแต่ละคนต่างกัน แต่ล้วนแล้วเป็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินทั้งนั้นเลย ซึ่งสมัยมองว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ใช้จังหวะเดือนมกราคมนี้ในการวางแผนทางการเงินได้เลยนะคะ คุณจะมีการจัดสรรปันส่วนอย่างเช่นเงินก้อนนี้เอาไว้ทำอะไร เงินก้อนนี้เอาไว้ท่องเที่ยวเอาไว้เป็นค่าเล่าเรียนลูก เงินก้อนนี้เอาไว้ตัดหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวตุลจะจัดการได้ดีมากๆ ในระยะเดือนมกราคมนี้ให้ระมัดระวังผิดใจกับคนในครอบครัว ระมัดระวังการผิดใจกับญาติพี่น้อง อาจจะมีปากเสียง มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีความคิดไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนของคุณก็ได้ คนใกล้ชิดคุณแบบเนี้ยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังอารมณ์ ระมัดระวังคำพูดอยู่นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายเนี่ย ถ้าคุณจะลงนาม เซ็นเอกสารสัญญงสัญญาอะไร จะดีลงานอะไร จะตกลงอะไรกันกับใคร ขอให้ทำแบบมีลายลักษณ์อักษร ให้มีหลักฐานสักนิดหนึ่ง ป้องกันความผิดพลาด และเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการยึดว่าคุณจะตกลงทำตามนั้นจริงๆ คนที่คุณคุยด้วยเขาจะทำตามนี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ป้องกันความผิดพลาดสักนิดหนึ่งนะ แต่สำหรับบางคนขนาดว่ามีเอกสารมีหลักฐานแล้วอ่ะ ยังถูกเบี้ยวถูกหลอกถูกโกงก็มี เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เดือนนี้ไม่ควรจะลงทุนอะไรใหญ่ๆเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเป็นการซ่อมแซมเป็นการต่อเติมต่อยอดนิดๆหน่อยๆได้ แต่ถ้าให้ไปลงทุนสิ่งใหม่ๆเลยยังไม่เหมาะเท่าที่ควรสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ ในจังหวะเดือนมกราคมหลายๆคนมีอาการเบื่อๆเซ็งๆตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ คือเหมือนกับเหนื่อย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 ไม่อยากจะทำอะไรเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการแก้ง่ายๆคือให้ออกนอกบ้าน ลองไปนั่งคาเฟ่ ลองไปนั่งชิลๆดูบ้าง หรือไปพูดคุยกับผู้คนไปพบเจอเพื่อนฝูงไปสังสรรค์นิดๆหน่อยๆ เผื่อจะได้ไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามา และจะทำให้คุณรู้สึกโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีตุลให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามดาวมฤตยูก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา มีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะเจ็บไข้ไม่สบาย หรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คู่รัก ลูกหลาน คุณพ่อคุณแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ รวมไปถึงการเดินทาง อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน การใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ตรวจสอบสมรรถภาพรถให้ดี รวมไปถึงตรวจสอบจิตใจของผู้ขับให้ดีด้วย อย่าใจร้อนจนเกินไป การที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นมันมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ในเดือนมกราคมนี้นะ ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลพยายามดูแลบุตรและลูกหลานของคุณให้ดี ช่วงนี้ถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ ลูกหลานอาจจะดื้อหน่อย ว่านอนสอนยากสักนิดหนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วดูเหมือนว่าเขาจะถกเถียงเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็พยายามคุยกันดีๆ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ถกเถียงก็ได้ คือเขาโตขึ้นเริ่มเป็นวัยรุ่นมากขึ้น แล้วเขาก็มีเหตุผลของเขามากขึ้น เราเองจะต้องรับฟังเขา ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีลูกน้องบริวารมีคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแล ให้พยายามใช้พระคุณให้มากกว่าพระเดช อย่าไปดุ อย่าไปแข็งขึงมากนะคะ ให้ใช้ความอ่อนโยน ใช้ความประนีประนอม มีอะไรค่อยๆพูด ค่อยๆจากันแบบนี้จะดี และก็ต้องพยายามให้เครดิตลูกน้องบริวารด้วย เขาจะมีกำลังใจในการทำงานให้กับคุณนั่นเองค่ะ ในระยะมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีนะ จะมีคนยกย่อง มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะหยิบจับงานใดก็จะเป็นที่รู้จักของผู้คนในวงกว้างใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียจะมีผู้ติดตามมียอด follow มากขึ้น มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศ มีโอกาสได้เงินจากทางโลกออนไลน์ด้วยนั่นเองค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถือว่าลงตัวมากขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่เคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อน มาคบมาหา มาดูใจนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน ซึ่งคุณเคยเห็นเขาแล้ว อาจจะเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกัน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณเองนะคะ หรือคนที่เคยจีบกันเมื่อก่อนและยังไม่ได้ตกลงปลงใจแล้วก็ห่างหายกันไป จังหวะนี้กลับมาคุยกันใหม่ ลักษณะนี้ก็ได้นะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีตุลท่านที่เลิกรากับคนรักเก่าไปแล้ว ในเดือนนี้มีโอกาสที่คนรักเก่าจะทักมานะ การทักมาในที่นี้ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมาขอคืนดีนะ เขาอาจจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับความรักเก่าๆเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ชาวตุลท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วในเดือนมกราคมนี้เหมาะมากที่จะวางแผนสิ่งต่างๆร่วมกัน วางแผนอนาคต วางแผนการเงิน วางแผนซื้อบ้านซื้อรถ วางแผนแต่งงาน เหมาะมากๆเลยนะคะ มันเป็นจังหวะที่ดีในการคุยปรึกษาหารือนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านที่มีคู่ถ้าอยากจะลงทุนทำธุรกิจกับคู่รักคนรักนะคะ ก็ขอให้เป็น เอ่อ เป็นครอบครัวเดียวกันก่อน อย่างเช่นแต่งงานกันแล้ว หรือว่ามีลูกด้วยกันแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งด้วยกันครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนและครั้งที่สองเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะและดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างรวดเร็วเมื่อมีการโคจรยกย้ายแต่ละลัคนาราศีก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวพระพุธนี้เร็วนั่นเองนะคะในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนมีโอกาสที่จะได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านบางคนได้บุตรได้ลูกบางคนได้สัตว์เลี้ยงหรือคนที่ทำธุรกิจกิจการอาจจะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณหรืออาจจะมีเพื่อนใหม่เข้ามาได้เจอสังคมใหม่ๆได้ปฏิเอ่อได้ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลที่คุณไม่เคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อนแล้วคุณรู้สึกชื่นชอบเขาเหมือนคุยกันแล้วสบายใจประมาณนี้รวมไปถึงความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวพิจิกมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า บุตรหลานบริวารของคุณ ลูกน้องของคุณ เขาอาจจะมีเกณฑ์ให้โชคให้ลาภบางอย่าง หรือไม่เช่นนั้นเขาก็ทำนิ เอ่อ ทำตัวดี นิสัยดีน่ารักมากขึ้น พูดจาว่านอนสอนง่าย หรือถ้าคุณเป็นเจ้านาย เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ คุณก็จะรู้สึกว่า เออ ช่วงนี้ลูกน้องบริวารทำงานเข้าที่นะ เข้าท่านะ อย่างเงี้ยนะคะ คือลูกน้องบริวารไม่ค่อยถกเถียง ทำงานได้ดีนะ ประมาณนี้ ชื่นชมเขา ให้กำลังใจเขา แล้วให้เครดิตแก่ลูกน้องบริวารให้มาก เขาก็จะมีกำลังใจในการทำงานให้กับคุณเช่นกันนะคะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมาะมากที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ใครที่มีความคิด ใครที่มีไอเดียอยู่แล้ว แล้วอยากจะเริ่ม ยังไม่มีจังหวะได้เริ่มสักที ในช่วงปีที่ผ่านมา มาสานต่อ มาวางแผนต่อในเดือนมกราคมนี้เลยนะคะ จังหวะและโอกาสค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมาก เมื่อคุณลงมือทำอะไรแล้ว คนรอบข้างพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือ กำลังใจจากครอบครัวก็ดี หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชางาน ผู้มีอาวุโส ผู้ที่มีประสบการณ์ เขาก็คอยแนะนำ คอยชี้แจงคุณ คอยแนะแนวคุณประมาณนี้ค่ะ คือชาวลัคนาราศีพิจิกจะไม่โดดเดี่ยวนะ จะมีแนวทาง จะมีหนทาง ลู่ทางต่อไปได้เสมอ คุณจะไม่ตีบไม่ตันเลยนะ และในจังหวะเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆด้วยนะ ดึงดูดเพศตรงข้าม ดึงดูดในเรื่องของความรักความใคร่ และไม่พอเท่านั้นยังดึงดูดในเรื่องของการงานและการเงินด้วย แต่ว่าในเดือนมกราคมนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ส่วนมากชาวลัคนาราศีพิจิกจะจ่ายเงินไปกับเรื่องของ เอ่อ ของเสียของพัง ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะคะ ค่ากินค่าอยู่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ที่มันสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อุบัติเหตุ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารลูกหลานคุณ หรือกิเลส ชาวพิจิกมีความอยากได้อยากมีนะคะ คือคุณอาจจะตั้งใจไว้แล้วแหละว่าตั้งแต่สิ้นปีเนี่ยอยากจะได้ของขวัญให้กับตัวเองสักชิ้นหนึ่ง เพราะเราทำงานหนักมาตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินก้อน หรือว่าอาจจะใช้เงินจำนวนมากหน่อยในการที่จะซื้อของบางอย่างเข้ามาครอบครอง และเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินไปกับความสวยความงาม กับการดูแลตัวเองด้วย บางคนนะคะ ก็จะซื้อวิตามินมาบำรุง หรือบางคนทำศัลยกรรมตกแต่ง บางคนทำผมใหม่ ตัดผมใหม่ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเข้ามา โอกาสเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างมากนะ มันเป็นเหมือนเดือนที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะดูแลตัวเอง คุณมีความสุขกับการดูแลตัวเอง และคุณก็รักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีอาชีพมีหน้าที่การงานประจำอยู่แล้ว ในเดือนมกราคมนี้อาจจะมีคนมาทาบทามนะ เหมือนกับว่าชวนคุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนเพิ่ม หรือคุณอาจจะมีไอเดียของคุณเองในการที่จะต่อยอดงาน หรืออยากจะหาอะไรทำเสริมทำเพิ่ม มันเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะมามันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีพลัง มีไฟ จากเดิมคุณอาจจะรู้สึกขี้เกียจเหนื่อยๆแต่ในเดือนนี้มีไฟมีพลังมากแล้วก็มีความขยันมีความกระตือรือร้นบางคนบอกว่าไม่ได้อยากขยันเลยแต่ว่างานมันเข้ามาเยอะแล้วมันก็เลยต้องทำอันนี้ก็ใช่นะมันมันถือว่าเป็นโอกาสจังหวะดีๆนะสมมุติว่าคุณมีออเดอร์เข้ามาเยอะๆนะคะออเดอร์ในการสั่งสินค้ามาเยอะมากนะแล้วคุณก็เร่งทำเร่งจัดการออเดอร์เร่งส่งของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีความคึกคักในเรื่องของการงานเข้ามาเยอะมากๆใครที่ทำการค้าการขายก็ค้าขายดีค่ะมีออเดอร์จากลูกค้าใหม่ๆทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะมีเกณฑ์ที่จะมีความคึกคักดีเลยทีเดียวนะสมัยมองว่าโอกาสที่คุณจะได้กำไรโอกาสที่จะหมุนเงินมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเดือนมกราคมนี้ให้ระมัดระวังการสื่อสารการติดต่อการประสานงานบางทีคุณพูดไปอีกอย่างหนึ่งแต่ผู้ฟังเขาตีความหมายไม่ออกเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ตีความไปอีกแบบนึงทำให้มันไม่ตรงกันสักทีหรือเข้าใจกันผิดไม่ว่าการสื่อสารนี้จะเกิดขึ้นกับใครก็ตามคุณและแฟนคุณและพ่อแม่คุณและครอบครัวนะคะคุณและเพื่อนที่ทำงานคุณและลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องพยายามทบทวนกันสักหน่อยสมมุติว่าคุณพูดอะไรกับแฟนคุณแล้วคุณก็คุณต้องพยายามทวนหรือย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนั่นเองเพราะว่าในเดือนนี้มันเป็นไปได้สูงนะคะที่จะมีเกณฑ์ขัดแย้งกันมีเกณฑ์มีปัญหากับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวบางทีไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงแต่ว่ามันสื่อสารไม่ตรงกันเหมือนสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็ย้ำหน่อยนะนับย้ำหน่อยแล้วกันนะคะว่าคุณสื่อสารว่าอะไรคุณพูดว่าอะไรประมาณนี้นะใครที่ต้องจัดการเกี่ยวกับเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงระมัดระวังการเซ็นเอกสารการลงนามอะไรที่มันดูไม่ชอบมาพากลหรือผิดกฎหมายหลีกเลี่ยงการเซ็นเอกสารโดยที่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่มั่นใจถ้าคุณไม่มั่นใจไม่ต้องเซ็นอ่านรายละเอียดให้เข้าใจถี่ถ้วนก่อนนะคะและเดือนนี้เนี่ยบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นเอกสารเกี่ยวกับการกู้นะใครที่อยากจะขอกู้สินเชื่อจากธนาคารจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆหรือจัดไฟแนนซ์เอาบ้านไปเข้าเอารถไปเข้าอะไรอย่างเงี้ยอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับดอกเบี้ยให้ดีนะคะมีโอกาสผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดือนนี้คนโสดมีเสน่ห์มากๆค่ะ จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบจะมีคนมีฐานะดีเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณหรือเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมดีมีหน้าที่ทางการงานดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วคู่ช่วยเหลือดีมากคู่ support ดีมากจะเป็นช่วงที่คุณและคู่เนี่ยได้เข้าใจกันมันเหมือนกับไม่ต้องคุยเยอะอะแต่มองตาก็รู้ใจอะมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจแม้ว่าเขาจะนั่งอยู่ข้างๆคุณเฉยๆโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะแค่เขาอยู่ข้างๆคุณก็รู้สึกอุ่นใจที่มีเขาอะมันเป็นช่วงที่ได้ได้เติบโต เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะได้เข้าใจกันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคู่เนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีความ happy ending ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในเดือนมกราคมนี้เป็นช่วงเดือนที่ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระพุธนั้นได้ทำการโคจรโยกย้ายถึงสองครั้งด้วยกันในเดือนมกราคมนี้นะ ครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือน และครั้งที่สองเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะเดือนมกราคมนี้เหมาะมากนะที่คุณจะเดินทางนะคะ การเดินทางจะให้โชคให้ลาภกับคุณ และมีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดไอเดียเกิดความคิดใหม่ๆ มีความสร้างสรรค์จากการเดินทางเข้ามาด้วย หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป แม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่ไม่ไกลก็ตามแต่นะ แต่คุณจะได้เจอสิ่งใหม่เหมือนกับเอ๊ะอยู่ตรงนี้เองเหรอ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเอง แต่เราไม่เคยไปแล้วไปเจอเกิดไอเดียมีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้น ลักษณะนี้ก็ได้ ชาวลัคนาราศีธนูคะ เดือนนี้จะมีผลประโยชน์เกิดขึ้นในดวงชะตาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง จะมีช่องทางในการทำเงิน การค้าการขายจะขยับดีมากขึ้น จะมีความคล่องตัวในการค้าการขาย ธุรกิจการงานที่คุณหยิบจับทำอยู่จะส่งผลให้เกิดกำไร ชาวลัคนาราศีธนูจะมีเงินเก็บตั้งแต่ต้นปีนะ บางคนในเดือนมกราคมนี้ก็เริ่มเก็บเงินได้แล้วอะนะ เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร แล้วชาวธนูจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการจัดการเงิน บางคนจัดสรรปันส่วนเลย เงินกองนี้จะเอาไปทำอะไร เงินกองนี้เอาไว้ตัดหนี้ ส่วนนี้เอาไว้เป็นค่าศึกษาเล่าเรียนลูก ส่วนนี้เอาไว้รักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีการจัดการเงินที่ดีมาก จัดการการเงินที่ดีมากๆ และคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วย นะคะ ในเดือนมกราคมนี้เนี่ย ใครที่ยังโสดอยู่ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ และคำว่าเสน่ห์ตรงนี้มันดึงดูดทั้งเรื่องของการงานและการเงินด้วย มีคนอยากจะทำงานร่วมกันกับคุณมีคนอยากจะดึงตัวคุณไปร่วมงาน มีคนอยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ คือคุณน่ะจะเป็นที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วโอกาสของชาวลัคนาราศีธนูในการที่จะเข้าใกล้เข้าหาผู้ใหญ่นั้นน่ะ ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปประจบประแจงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าให้คุณเข้าไปขอคำแนะนำปรึกษาไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะคะ อย่าแสดงอีโก้สูงจนเกินไป แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเมตตาเอ็นดูนั่นเองนะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ มีโอกาสได้ลาภปาก ได้ทานอาหารอร่อย ได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป ได้ไปในที่ที่บรรยากาศดีๆ ไปที่ที่ชิลๆ สวยๆ วิวดีอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังในเดือนนี้คือเรื่องของคน จะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ อาจจะกินแรง กินเวลา กินเงินคุณ กินค่าเปอร์เซ็นต์ กินค่าหัว นะคะ มีเกณฑ์ที่การงานมันจะผิดพลาดเพราะเรื่องของคน การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในจังหวะเดือนมกราคมนี้ คุณสื่อสารอะไรไป ผู้ฟังเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจตามที่คุณสื่อสาร เขาอาจจะตีความหมายไปอีกแบบนึง อันนี้เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามย้ำหน่อยแล้วกัน สมมติว่าคุณสื่อสารไปแบบนี้คุยคุยอะไรกันไปเรื่อยๆ คุณก็พยายามย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเข้าใจตรงกันนะ อ่า แบบนี้นะ แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามย้ำสักหน่อย ชาวลัคนาราศีธนูนะ ต้องระมัดระวังศัตรูในที่ลับ ระมัดระวังคนใส่ร้ายป้ายสี คนแทงข้างหลัง คนอิจฉา คนอิจฉาริษยา ซึ่งเขาไม่ได้เปิดเผยตัวนะ ว่าเขาอิจฉาคุณ ว่าเขาไม่ได้หวังดีกับคุณ เขาไม่ได้เปิดเผยตัวเองนะ บางทีก็มาในคราบของคนดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสะอาดสะอ้านบางทีก็มาในคราบของเพื่อนที่ใจดี บางทีก็มาในคราบของญาติพี่น้อง ที่ดูจะเป็นมิตรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไว้ใจใคร และถ้าเป็นไปได้ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินด้วยในจังหวะเดือนมกราคมนี้มีโอกาสที่จะถูกเบี้ยวถูกโกงถูกหลอกไม่ได้คืน ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่จะจัดการเกี่ยวกับเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาเงื่อนไขข้อตกลง การลงนามการเซ็น อ่านรายละเอียดให้ดีสักนิดนึงค่ะ โอกาสที่จะผิดพลาดมันค่อนข้างที่จะสูงนั่นเอง และในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีโชคมีลาภจากทางไกล มีโชคมีลาภจากออนไลน์ คุณอาจจะได้อะไรฟลุกๆจากทางโลกออนไลน์จากโซเชียลมีเดียนะคะ หรืออาจจะมีชื่อเสียงจากทางสื่อโซเชียลมีเดียจากสื่อออนไลน์แบบนี้ก็ได้ มีความน่ายินดีที่มาจากทางไกลอ่ะนะสำหรับชาวธนู หรือจากทางออนไลน์ ใครที่ทำการค้าการขายผ่านช่องทางออนไลน์อาจจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้น ขายของได้ดีและปังมากยิ่งขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาติดต่ออะไรคุณมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยชะตาของชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะพุ่งสูงขึ้นนะ มันจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป แล้วคุณรีบร้อนไม่ได้นะ ชาวธนูยังต้องใช้ความขยัน ยังต้องใช้ความอดทนในดวงชะตาอยู่นะคะก็ต้องบอกกันตามตรงแบบนี้ก็มีเกณฑ์เหนื่อยอยู่นะในเดือนมกราคมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆไม่ใช่ว่าจะได้มาแบบสบายๆนะทุกอย่างมันต้องเหนื่อยมันลงมือทำนะคะต้องแบ่งเวลาให้กับสิ่งสิ่งนั้นต้องทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยถึงจะสำเร็จแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะเดือนมกราคมจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานใครตกงานว่างงานมีโอกาสได้งานใครที่มีงานทำอยู่แล้วอยากจะขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้ แต่ว่าในระยะที่ผ่านมาคุณต้องทุ่มเทและคุณต้องแสดงศักยภาพให้หัวหน้างานเห็นด้วยนะรวมไปถึงชาวลัคนาราศีธนูบางคนที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำเนี่ยอาจจะเก็บเงินก้อนได้สักก้อนหนึ่งแล้วไปโปะหนี้ปลดหนี้หรือได้ซื้อบ้านซื้อรถได้ทรัพย์สินชิ้นใหม่ๆเข้ามาครอบครองจังหวะดวงชะตาของคุณค่อนข้างดีอะนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไปคือเรื่องของคนเรื่องของการลงนามเอกสงเอกสารสัญญาต่างๆดูให้ดีและอย่าไว้ใจใครมากเกินไปประการต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือมีเกณฑ์ที่จะมีคดีความหรือว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการเงินเข้ามาทำให้คุณจู้จี้จุกจิกปวดหัวหรือกวนใจคุณชาวลัคนาราศีธนูจึงต้องควรระมัดระวังเกี่ยวกับการให้ยืมเกี่ยวกับการลงนามเอกสงเอกสารสัญญาเพราะมันอาจจะหมายรวมถึงผลประโยชน์ทางด้านการเงินของคุณก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็เดือนนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะสูงขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตจะมากขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็เยอะขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับของเสียของพังก็มีเช่นเดียวกันวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะอาจจะมีเกณฑ์ช็อตได้นะถ้าเกิดใครไม่วางแผนนะคะติดติดขัดขัดบ้างไม่ถึงกับว่าต้องไปขอหยิบยืมใครหรอกชาวธนูเอาตัวรอดได้ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ